กินนำกันแซ่บๆครับ อืม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคนครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวอุ๊ดดี้ครับ ห่างหายไปประมาณโอ้ เป็นเดือนเนาะ ยากกับการทำงานหลายพี่น้อง เฮ็ดแต่การแต่งานเพิ่งสิว่างครับเพิ่งสิหาเวลาว่าง มาเฮ็ดงานมาเมื่อยๆครับพี่น้องก็เลยหาแนว แซ่บๆครับ เนื้อลายว่าซั่นเพิ่นว่าเนื้อลาย เนื้อลาย โอ้คักอยู่เดะครับเนื้อลายนี่กินเลยบัด อันนี้มีแต่ผักสวนครัวนะครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวอุ๊ดดี้สิมา โอ้บ่ได้กินนั่น อาหารสิงโตมาโดนแล้วครับ คิด นำอำลำอำลำอยู่ครับบัดใดสิได้ว่างครับหาเวลาเฮ็ดคลิป ให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งกินนำกันแซ่บๆครับ อืม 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 ขมตายบ่เรื่องอีกอะ อืม อืม อืมกรอบกรอบ ไปเก็บมาโรงเรียนครับ อืม ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ได้กินข้าวกับซี้นมื้อใด เพิ่นว่าโอ๊ยเฮ็ดงานก็บ่เมื่อยว่าซั้น อืมพี่น้องเอ้ย บักพริกกับขั่วบางบางเวียนครับหอมห่วยๆเลยบัด อืม อือฮึ แบบ กลิ่นหวานนุ่มครับนุ่ม อืมผมก็ไปจัดมาตอนหนึ่งครับ อืม มา ยอดผักไทรครับเพื่อยอด มะระ อืม อืม มะเขือเก็บวังเวียนครับ อืม เนื้อพลอยๆ อืม มีเนื้อแซ่บๆ อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ มันกินบาว อืม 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 โอ้ย ได้ที่แล้วพี่น้องใส่เข้าไปสองหน่วยลูกโดด อืม อืมหวาน อืมจอ ขมดีครับพี่น้อง อืม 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 เอาบาดนี้พี่น้อง โอ้ยคัก เอา ถ้วยน้อยเกียกตุ่ม <laughs> อืม อันนี้ก็บ่ค่อยได้กินดู๋หรอกเนาะพี่น้อง พวกเนื้อกินพวกเนื้อลาบเนื้อจุนี่ก็ผมสิกินก็เดือนเดือนละเทื่อครับ แล้วก็กันดารกันเนาะ ช่วงนี้ก็โควิด ก็ไปไสมาไสก็ยากเนาะพี่น้องก็ระวังตัวกันนะครับเด้ออยู่รอดปลอดภัย สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ คนสู้งานเนาะบ่ว่าสิเป็น อยู่ทางประเทศไทยเราหรือบ่ว่าสิเป็นทางต่างประเทศเนาะเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้อง แล้วมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับพี่น้องเอานอกจากความแซ่บความนัวเนาะมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้โอ้ยแซ่บครับพี่น้อง โดนกินเทื่อเนาะกินเดือนเดือนละเทื่อ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวอุ๊ดดี้ เพื่ออันเป็นกำลังใจให้บ่าวอุ๊ดดี้เฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกครับ มื้อนี้ก็ ลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ คลิปต่อไปพ้อกันครับพี่น้องครับ